คนราศีกรกฎนะฮะเดี๋ยววันที่1มีนานะครับดาวเสาร์ก็จะย้ายมาอยู่ในราศีกุมนะฮะจะส่งผลเรื่องของความรักหรือครอบครัวนะครับของคนราศีกรกฎแบบเต็มที่นะฮะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายฉะนั้นนะครับคลิปนี้จะบอกว่าดาวเสาร์จะย้าย1มีนาบวกไป2ปีครึ่งนะครับพอย้ายปุ๊บนะครับมันจะมีเหตุต่างๆที่ผมพูดมาเหล่านี้นะครับที่พูดสักครู่นี้ว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของ ครอบครัวนะครับมันจะเกิดเหตุหลายๆเรื่องครับเดี๋ยวผมค่อยมาบอกว่ามันเกิดเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะบอกว่าให้เตรียมตัวอย่างไรก่อนที่จะเข้าวันที่1นะฮะเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยพอดาวย้ายปุ๊บนะฮะในช่วงเดือน2เดือนแรกนี่เขาเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันหลายอย่างแล้วเขาเตรียมตัวไม่ทันนะครับหรือบางคนอาจจะดาวย้ายไปสักปีแล้วนะฮะเพราะว่าดวงนี้มันอยู่2ปีครึ่งนะครับในตำแหน่งนี้นะฮะฉะนั้นบางคนดาวย้ายสักปีแล้วแล้วค่อยเกิดก็มีครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าดวงเรานะฮะจะเกิดตอนที่ดาวย้ายปุ๊บปุบปับฉับพลันทันทีหรือว่าช่วงปลายๆของดาวย้ายแล้วแล้วค่อยมาเกิดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันจะเกิดเหตุอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะครับในคนราศีกรกฎเป็นพิเศษนะฮะทีนี้ครับเราจะทำอะไรได้ก่อนหน้านั้นนะฮะมาฟังกันนิดนึงนะครับเพราะว่า เราย้อนอดีตนิดนึงนะฮะณปัจจุบันนี้นะครับผมลงคลิปในช่วงเดือนมกรานะฮะแล้วเดี๋ยวพอ1มีนานะครับพอดาวเสาร์ย้ายเนี่ยมันจะไปกระทบเรื่องของครอบครัวแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับแต่ในช่วง2ปีเศษที่ผ่านมานะครับจะใครที่แบบนึกถึงย้อนอดีตได้นะฮะ2ปีเกือบ2ปีครึ่งนะฮะณปัจจุบันเนี่ยครับคนราศีกรกฎที่จะเจอคือเรื่องของครอบครัวนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เล็งคนราศีกรกฎเขาเรียกว่าพินทุบาทพินทุบาทแปลว่าจุดอุบาทจุดอุบาทในจุดตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวแฟนนะฮะบางคนเลิกราหย่าร้างบางคนอึดอัดใจเรื่องของคู่ครองคนรักบางคนมีเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ป่วยไข้ไม่สบายบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องของการงานและการเงินนะครับที่หนักอึ้งกว่าเดิมคุณจะเป็นเดอะแบกนะฮะใครที่เคยไปวัดจะเห็นยักษ์นะฮะที่เขาแบก โบสถ์แบกนะเจดีย์นั่นนะฮะ เข่าย่อเลยนะครับนั่นเนี่ยคุณจะหนักหน่วงแบบนั้นนะครับฉะนั้นแปลว่าคนราศีกรกฎนะฮะช่วง2ปีเศษที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันที่ฟังคลิปนี้นะฮะคุณจะเจอเรื่องของปัญหาเรื่องเงินแบบหนักหน่วงนะครับปัญหาเรื่องของครอบครัวหรือว่าความรักนะครับที่อึดอัดใจไม่สบายใจครับแล้วก็บางคนแบบเลิกกันเลยก็มีนะครับแต่ว่าบางท่านเรียกว่าดวงยังแข็งแรงอยู่นะฮะหรือว่าใจแข็งนะฮะหรือว่าเรียกว่ามีธรรมะในใจก็ได้ครับบางคนแบบโอ้ใช้ธรรมะทุกข้อเกือบหมดนะครับก็ มันก็ยังอยู่รอดปลอดภัยครับแต่ก็อึดอัดนะฮะมันก็เจอเรื่องราวเกี่ยวข้องกับครอบครัวเรื่องความรักเรื่องของ เงินทองนะครับหลักๆเลยครับที่แบบหนักหน่วงเป็นพิเศษนะฮะและการใช้ชีวิตถ้าแบบทะเลาะเบาะแว้งเรื่องอะไรล้างนะฮะแล้วก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วง2ปีเศษหลายคนชีวิตเปลี่ยนไปแบบรุนแรงมากๆนะฮะนี่คืออิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรเล็งคนราศีกรกฎมา2ปีเศษเดี๋ยวเขาจะย้ายไปเอาอยู่อีกราศีแล้วนะฮะเขาจะไม่เล็งเราแล้วนะครับเขาจะไปอยู่ตรงอื่นนะครับตั้งแต่1มีนานะฮะแต่ว่ามันไปอยู่1มีนาบวกไป2ปีครึ่งเนี่ยมันจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวอีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไรประการแรกครับมันจะมีเรื่องของครอบครัวนะฮะอาจจะทำงานหนักนะครับตัวเราทำงานหนักแฟนทำงานหนักทำให้เจอกันน้อยลงนะครับการเจอกันน้อยลงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าดาวเสาร์ไปอยู่ตำแหน่งเรือนภพมรณะนะฮะข้อที่2ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนะฮะ มันจะป่วยไข้ไม่สบายระมัดระวังเรื่องของอุบัติภัยระมัดระวังเรื่องของโรคประจำตัวนะครับมันจะประทุกลับขึ้นมาได้นะฮะแล้วข้อที่3นะครับมีเกณฑ์นะฮะใครที่ อยากจะ ย้ายที่อยู่นะครับมันมีโอกาสที่ย้ายที่อยู่บางคนอยากไปอยู่ต่างประเทศนะครับคือเตรียมการเตรียมความพร้อมแล้วนะฮะแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้นะครับพอดาวเสาร์ย้ายโอกาสที่จะไปต่างประเทศมีสูงนะครับโอกาสไปต่างประเทศไปทำงานหรือไปอยู่นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะมีเอกสารพร้อมในรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะโยกย้ายก็มีถ้าใครที่ตั้งใจอยากจะย้าย ที่อยู่อาศัยนะครับไปทำงานต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าอยู่ใต้ไปเหนืออยู่เหนือมาใต้ครับคือมันต้องไปที่ไกลๆนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอนะฮะฉะนั้นนะครับอยากให้เตรียมความพร้อมอย่างแรกครับคือคุณต้องคุยกับแฟนคุณนะฮะ ในเรื่องของการทำงานที่หนักกว่าเดิมแล้วต่างคนต่างหนักนะเวลาที่มีให้กันน้อยลงนะครับพอมีให้กันน้อยลงปุ๊บโอกาสมันจะทะเลาะหรือว่าไม่เข้าใจกันมันก็มีสูงถูกไหมฮะฉะนั้นคุณต้องคุยให้ชัดเจนนะครับว่า มันต้องมีวันครอบครัวไหมนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับแล้วถ้ามันไม่มีวันครอบครัวหรือต่างคนต่างไม่ว่างนะฮะเราจะต้องคุยกันอย่างไรหรืออยู่อย่างไรที่ไม่ให้ทะเลาะกันนะครับคือคุณคุยก่อนล่วงหน้าได้เลยนะฮะฟังแล้วอย่าเครียดนะฮะเพราะว่ามันจะเกิดจริงพอเกิดจริงแล้วคุณเตรียมความพร้อมไว้เนี่ยมันก็จะหนักเป็นเบานะครับหรือว่ามันก็จะมีคู่มือในการรับมือดาวเสาร์ย้ายโดยที่ไม่ต้องทะเลาะแล้วก็ไม่ต้องเลิกราหย่าร้างถูกไหมฮะในการคุยกันก่อนนะฮะว่า มันจะมีเหตุให้เข้าใจผิดได้ง่ายมีเหตุให้เจอกันน้อยลงนะครับในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่างคนต่างยุ่งกับงานหรือบางคนอาจจะโยกย้ายชั่วคราวไปอยู่ที่หนึ่งนะฮะหรือว่าทำงานล่วงเวลาทำงานที่เวลามันเหลื่อมกันมันไม่เจอกันนะครับแล้วก็มีเหตุอีกอย่างคือต้องระมัดระวังเรื่องของ ป่วยไข้ไม่สบายนะฮะอันนี้ก็ต้องเตือนพิเศษเพราะว่า เราจะมีการใช้ชีวิตที่หนักหน่วงโดยใช้ร่างกายหนักหน่วงขึ้นแปลว่าคุณเตรียมดูแลร่างกายนะฮะอันนี้ผมย้ำจริงๆเพราะว่าถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ย ปัญหาทุกอย่างเรารับมือได้หมดแต่ถ้าเราป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ ร่างกายมันโทรมนะฮะปัญหาเล็กๆเรายังเครียดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณรีบหันมาดูแลร่างกายโดยไวนะฮะ อาจจะเรื่องของการกินอะไรควรทานอะไรไม่ควรทานคุณต้องศึกษาหาความรู้เรื่องพวกนี้แบบดิบเรียกว่าต้องละเอียดเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ปฏิบัติจะปฏิบัติแบบเข้มข้นหรือว่าจะค่อยๆปฏิบัติก็ได้ครับแต่ว่าอย่างน้อยต้องมีการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตการกินอยู่หลับนอนที่มันส่งผลบวกต่อร่างกายเรานะฮะเต็มที่ ควรที่จะเริ่มได้นะครับไม่ว่าเรื่องอาหารการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายพูดเหมือนกับวิชาสปช.สรนนะฮะสมัยก่อนนะครับแต่ว่ามันจริงๆนะฮะผมก็เลยเตือนเน้นย้ำว่าจากนี้ไปนะครับดูแลร่างกายมากๆในทุกรูปแบบนะครับทั้งร่างกายทั้งจิตใจครับเพราะว่ามันจะมีแรงกดดันให้เราเครียดมากขึ้นแล้วถ้าเราเครียดมากขึ้นเราควรทำอย่างไรนะครับในเรื่องของการ ผ่อนคลายนะฮะมันต้องดูแลทั้งร่างกาย การกินอยู่หลับนอนออกกำลังกายแล้วก็จิตใจนะฮะคุณเครียดคุณจะปรึกษาหรือใครได้ หรือว่าคุณจะรีแลกซ์ยังไงได้คุณเตรียมความพร้อมไว้ฮะเพราะสิ่งเหล่านี้คุณจะเจอแน่นอนแล้วถึงเวลา เรามีคู่มือเตรียมรับมือแล้วเราจะไม่เครียดเราจะไม่สติแตกเราจะไม่ทะเลาะกันหรือถ้าเราทะเลาะกันเราก็จะเข้าใจกันไวขึ้นนะครับนี่คือ2เรื่องแล้วนะฮะแล้วก็เรื่องที่3นะครับมีการเดินทางไกลแปลว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะไปอยู่ต่างประเทศนะครับหรืออยากจะเดินทางไกลไปอยู่ไปเที่ยวอะไรก็ได้นะครับและเอกสารคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะครับหรือว่าไม่ได้เตรียมความพร้อม แล้วอยู่ๆอาจจะได้ไปแบบปุบปับฉับพลันนะครับแปลว่าหลักฐานในการที่จะให้คำยืนยันว่าคุณไม่ได้ไปอยู่แบบลักลอบนะฮะมันจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะฮะสำหรับคนที่เตรียมความพร้อมนะครับจากนี้ไปคุณจะได้ไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นบางอย่างมันต้องมีเรื่องของ statement ในเรื่องของหลักประกันเรื่องอะไรของพวกนี้นะฮะคุณเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเลยนะฮะจะทำวีซ่าทำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเนี่ยเตรียมความพร้อมอยู่ในไว้พอถึงเวลาจะต้องไปแบบเดือนหน้าไปแล้ว2เดือนไปแล้วอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่ามีคนชวนหรือมีเหตุบังเอิญอะไรก็ตามที่มีตั๋ว ฟรีโอเคเอกสารคุณพร้อมแล้วคุณไปได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่จะไปอยู่ต่างประเทศใครที่จะทำงานหรือว่าใครที่แบบมีความคิดเล็กๆนะครับ คุณเตรียมฟอร์มเอกสารทุกอย่างตั้งแต่วันนี้ได้นะครับพอถึงเวลาบางทีมันต้องใช้ statement ในเรื่องของตัวเลขนะฮะว่า เดินรอบบัญชีนะฮะมันจะ3เดือนจะ6เดือนอะไรก็ตามเนี่ยมันจะได้ทันเวลาประมาณนี้นะฮะนี่คือสิ่งที่ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้น3เรื่องที่คุณเตรียมคือสุขภาพร่างกายครับคุณต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ได้เลยพอถึงเวลาบางทีบางคนนะฮะพอดาวเสาร์ย้ายปุ๊บชีวิตเปลี่ยนทันทีนะฮะหรือว่าป่วยทันทีเลยเพราะว่าไอ้ที่เหนื่อยสะสมร่างกายมาเสาร์ย้ายปุ๊บโอ้ป่วยนะครับในช่วง 2-3 เดือนแรกเลยก็มีนะฮะเรารู้ดวงล่วงหน้าพอถึงเวลาดาวเสาร์ย้ายปุ๊บ อาจจะแค่เป็นหวัดเฉยๆนะพวกนี้ก็ได้เพราะว่าฟอร์มร่างกายมาเป็นเดือนแล้วนะฮะโอเคนะครับพอเห็นภาพนะฮะสรุปคือดูแลร่างกายนะครับแล้วก็ถ้าใครที่จะไปต่างประเทศเตรียมเอกสารเตรียมความพร้อมหรือว่าเตรียม หนังสือหรือว่าเตรียมหา เรื่องของงานหรือว่าอะไรที่อยู่ที่คุณจะไปนะในที่ที่คุณจะไปนะฮะจะสำเร็จนะครับแล้วก็อีกอย่างคือระวังเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับครอบครัวนะครับดูแลเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆครับอารมณ์อร่วยใจเย็นๆแล้วก็เรียกว่าต้องจับเข่าคุยกันนะครับจับเข่าคุยกันเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์อย่างนี้ไปว่าถ้าทะเลาะกันต้องทำยังไงอะไรแบบนี้เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของถูกหลอกถูกก็เรียกถูกหลอกถูกโกงนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะฮะอย่าเชื่อใจใครศึกษาความรู้ดีๆครับระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะฮะโอเคครับวันนี้ก็คงจบประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปหลักๆใหญ่ๆดาวเสาร์ย้ายควรจะทำตัวแบบไหนนะครับไหว้สิ่งใดทำบุญด้วยอะไรนะฮะหรือว่าเอฟเฟกต์มันจะเกิดอะไรขึ้นแบบเต็มๆบ้างเดี๋ยวค่อยว่าคลิปหน้านะฮะแต่ว่าคลิปนี้เตรียมความพร้อมก่อนดาวเสาร์ย้ายครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้นะสวัสดีครับ